กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่านต้องค่อยๆพูดครับท่านถ้าผมพูดเดี๋ยวแล้วจะพังทันทีเลยครับคือผิดทันทีเลยครับ ไม่รู้เป็นยังไงครับทั้งที่ดูตาก็ดูอยู่เนี่ยแต่ก็ผิดพลาดไปจนได้ ผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับท่านผมก็รีวิวมาเป็นไม่รู้กี่คลิปแล้วครับแต่ก็เหมือนเดิมครับท่าน พยายามปรับตัวเองให้เข้ากับนี้ให้ได้ครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วกันนะครับท่านถ้าผมผิดพลาดไป นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านสำหรับปีพ.ศ.นี้ยังไม่ได้ทำการล้างครับท่านทำความสะอาดอะไรเลยนะครับผมเพิ่งได้มาวันนี้ครับท่าน เดี๋ยวมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าปีพ.ศ.นี้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญคือ เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ราคาขยับขึ้นแน่นอนครับท่านเพราะเท่าที่ผมรู้เนี่ย ทุกพ.ศ.จะขยับขึ้นหมดครับ จะผลิตมาก ผลิตน้อย จะเป็นลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่ โดยเฉพาะเหรียญที่ เป็นเหรียญตลกเหรียญพระเศียรตรงอย่างเงี้ยครับท่านราคาดีมากเลยครับแบบนี้พุ่งขึ้นกระฉูดขึ้นทุกพ.ศ.เลยนะครับท่าน ไม่น่าเชื่อว่าการประเมินครั้งล่าสุดที่มาเนี่ยผ่านมาเนี่ยจะทำให้นักสะสมเนี่ยแตกตื่นกันเป็นทั้งวงการเลยนะครับท่านไม่น่า เชื่อว่าจะเป็นไปได้ครับ ผมก็สงสัยอยู่ทำไม นักสะสม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ไหนจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวทุกปีเลยนะครับท่านสมมุติว่าปีนี้นี่ เพิ่มขึ้น1 ล้านปีหน้าเพิ่มขึ้นอีก2 ล้าน เราคิดดูสิครับว่า นับตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ย ก่อนโควิดนักสะสมจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอโควิดเข้ามาปุ๊บ นักสะสมมืออาชีพหรือมือโปรหรือมือสมัครเล่นเนี่ย แย่งกันหาเหรียญอีนุงตุงนางกันไปหมดเลยครับท่านบางคนซื้อจริงมากบางคนก็ไม่ซื้อครับ แต่สำหรับผมไม่ได้ซื้อนะครับไม่มีตังค์พอที่จะพอซื้อครับ ยังไม่เคยประกาศรับซื้อด้วยซ้ำครับสำหรับผมนะครับ สอตะแบงแห้งคนรักเหรียญคนนี้นะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน นี่ครับ ผิวโพลิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย เป็นเหรียญลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับดูดีๆนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับปีนี้ครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะติดอยู่ใน10อันดับที่หายากหรือไม่เดี๋ยวพลิกกลับไปให้ดูครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับดูด้านหลังก่อนรัชกาลที่ 9เช่นเดิมครับท่าน มาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ คมชัดเจ๋วมากครับก็มีรอยขูดรอยขีดรอยข่วนปกติธรรมดาครับสำหรับ ของเหรียญที่หายากคือของเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองสลับขอบเฟืองครับนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้ครับเท่าที่ดูครับก็มีรอย สึกหรอไปนิดๆนะครับไม่ถึงกับมากมายอะไรก็ยังเห็นขอบเฟืองชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ กลับมาดูด้านหลังดีกว่าครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2539 ครับท่านนี่ครับติดอยู่ใน10อันดับที่หายากซะด้วยสิครับในปี 39 เนี่ย ส่วนตรงกลางก็คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามส่วนด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกครับ แล้วมาดูกระเบื้องครับ กระเบื้องนี้สวยงามจริงแท้แน่นอนครับท่านดูสิครับโอเคมากนะครับคมชัดเจ๋วมาครับกระเบื้องเห็นทุกแผ่นเลยนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะครับท่าน 28,485,000 เหรียญนะครับท่าน ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ28 เหรียญ28 ล้านเหรียญเศษๆนี่ครับ ในระดับ UNC ของข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่100 บาทต่อ1เหรียญนะครับท่าน100 บาทต่อ1เหรียญนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ครับ28 ล้านยังได้100 บาทอยู่นะครับสำหรับ UNC นะครับ แต่ตอนนี้ ข้อมูลใหม่ที่มาเรียบร้อยแล้วครับท่านเพิ่งออกมาได้ยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำครับปี 2539 นี้ขยับไปขึ้นไปอีก40 บาทครับ เป็น140 บาทครับท่านต่อ1เหรียญนะครับสำหรับ UNC นะครับ แต่ถ้าผ่านกันใช้ครับตกอยู่ที่เหรียญละ40 ถึง 60 บาทเท่านั้นเองครับท่าน40 ถึง 60 บาทเท่านั้นเองนะครับ